กันนะครับเราจะได้นอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า สองสามสี่นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะพา กล่าวคำถวายจะพาว่าเป็นภาษาไทยคำแปลก่อนพวกลูกจะได้เข้าใจความหมายเสร็จแล้วก็จะว่าเป็นคำบาลีเป็นลำดับลำดับต่อไป อาหารที่ประณีตบรรจงนี้ภาษาบาลีว่าสูปะพยัญชนะถึงพร้อมด้วยรสชาติถึงพร้อมด้วยความสะอาดสะอ้านถึงพร้อมด้วย สิ่งดีสิ่งงามนะถ้าแปลแต่ทีนี้ก็เราก็ใช้คำว่าประณีตบรรจงแทนอย่างนี้นะแต่สำหรับน้ำนี่ภาษาบาลีว่าอุทกะ ทีนี้พวกเราไม่มีข้าวสาลีก็สมมุติว่ากินข้าวสาลีอย่างเนี้ย ทีนี้ข้าวสุกนี่ภาษาบาลีว่าโอทะนัง แต่ทีนี้เราจะเอาศัพท์คำว่าโอทะนังมาใช้ไม่ได้เนื่องจากว่าเป็น โภชนาหารเยอะแยะเราจะใช้คำว่าโภชนัง คือมีเยอะแยะถ้าโอทะนังก็จะเพาะข้าวสุกแต่ทีนี้มันมีอีกเยอะแยะ ก็เลยจะต้องใช้คำว่าโภชนังอ่านะลูกตั้งใจว่าตามก่อนเอาคำไทยก่อนนะตั้งใจกล่าวนะครับกล่าวตาม ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
พร้อมบริวาร
พร้อมบริวาร
ที่ประณีตบรรจง
ที่ประณีตบรรจง
ทุกประการ
ทุกประการ
อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชะนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ สาธุ
คุณโยมสาธุพร้อมกัน
สาธุ
ก่อนที่จะสมโภชภัตตาหารหนึ่งนาทีจะพูดให้ฟัง สถานที่พวกเราอยู่เนี่ย บ้านสวนธรรมพันธ์เนี่ย ถ้าจะเรียกว่าบ้านนอกก็ได้ เพราะว่าอยู่ติดเชิงเขาห่างจากตัวเมือง แต่ว่ามันเป็นสถานที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นธรรม เนี่ยพวกเราก็มาเห็นไหมว่านี่สิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้นอย่างเนี้ย เพราะว่าเป็นเป็นบุญเป็นกุศล แล้วทีนี้พวกเราก็จะมาชุบเอาตัวบุญตัวกุศลนั่นแหละ เหมือนเราลงไปแช่อยู่ในอ่างนะ เอาบุญเอากุศลนั้นกลับไปที่บ้านของเรา เพราะเย็นบางคนก็จะกลับอย่างเนี้ย เราก็จะเอาแต่สิ่งที่ดีที่งามมาให้ แล้วก็เอาสิ่งที่ดีที่งามกลับไป อย่างเนี้ย ทีนี้จะพาสมโภชภัตตาหาร คือสวดอิติปิโส เป็นการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย คุณของพระพุทธเจ้า เราไม่ได้สรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าเป็นคนรูปหล่อ เป็นคนเกิดในตระกูลสูง เป็นคนมีความรู้ สิบแปดศาสตร์ความรู้ และก็ศาสตร์สุดท้ายที่รู้ก็คือเกี่ยวกับพุทธศาสตร์ที่พวกเราเรียกว่าพระพุทธนี่แหละ ศาสตร์แห่งความรู้ตื่นเบิกบานเนี่ย ทีนี้พวกเราสรรเสริญตรงที่พุทธศาสตร์ของพระองค์ เรียบพร้อมไปด้วยวิชาจรณะ คือนิสัยใจคอ ถ้าภาษาไทยแปลก็ว่าความเพียบพร้อมด้วยกิริยามัญญาตนิสัยใจคอ เพียบพร้อมไปด้วยสุขโตเสด็จไปดีแล้วเสด็จเข้าสู่พระนิพพานนั้น เพียบพร้อมไปด้วยความเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็คือพระผู้ที่โชคดี พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้โชคดี ในการที่หาทางหลุดพ้นจนพระองค์ได้หลุดพ้น ยากขนาดไหนก็ลองคิดดูขนาดพระองค์สอนไว้พวกเรายังไม่ได้ถึงเสี้ยวเลย ยากขนาดนั้นแหละ พระองค์หลุดพ้นได้ แต่พวกเราก็ดำเนินรอยตามบาทของพระพุทธองค์ นะสรรเสริญคุณของพระพุทธ เราไม่ได้ไปกราบเอาพระพุทธรูปหยก ไม่ได้ไปกราบเอาพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปไม้จันทร์ เราไม่ได้กราบตรงนั้น เรากราบเอาคุณลักษณะของความเป็นพระพุทธเจ้า กราบเอาคุณลักษณะของความเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จะยกคำสอนหนึ่งมาให้ฟังสั้นๆสักสองนาที พระพุทธเจ้าตรัสส่วนหนึ่งน่าเอามาพูดให้ฟังตรงนี้ ตรัสไว้สองพันกว่าปีแล้ว พระองค์ตรัสในท่ามกลางของหมู่ภิกษุสงฆ์อยู่ที่ลุมพินี ถ้าแบบนี้โยมก็อาจจะเข้าใจยากสถานที่พระพุทธเจ้าเกิดอย่างนี้ก็แล้วกัน ครั้งนั้นพระอานนท์ ท่านเห็นมีกัลยาณมิตรเนี่ยหมายถึงพระสงฆ์เนี่ยที่ดีๆเนี่ยนั่งอยู่เต็มไปหมดเลยทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ชื่อว่ากัลยาณมิตรมีความดีเป็นหนึ่งแน่แท้พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนอานนท์อย่าได้กล่าวเช่นนั้นเลย ขึ้นชื่อว่ากัลยาณมิตรมีความดีเป็นอเนกอนันต์ เพราะพวกเธอมีเราเป็นกัลยาณมิตรพวกเธอจึงประสบผลสำเร็จทีนี้แปลนะถ้าไม่แปลก็ เพราะพวกเธอมีเราเป็นกัลยาณมิตรพวกเธอจึงเจริญด้วยองค์แห่งคุณธรรมเนี่ยฟังยาก ถ้าแปลภาษาไทยเข้าสู่ภาษาไทยอีกก็แปลว่าที่พวกเธอได้บรรลุธรรมต่างๆนะเพราะได้เรานี่แหละเป็นเพื่อนอย่างเนี้ย กัลยาณมิตรเนี่ยพวกเราดูที่ต่างคนต่างมาเรามานั่งเป็นกัลยาณมิตรสวยงาม อย่างเนี้ยกัลยาณมิตรเป็นอย่างนั้นนะ สรรเสริญคุณของพระสงฆ์สาวกพระพุทธเจ้า พระสงฆ์องค์หนึ่งพวกเราไม่ค่อยได้ยินนามท่านหรอกก็จะพูดให้ฟังวันนี้แหละเอาสักสองนาที แต่ถ้าองคุลิมาเนี่ยได้ฟังและมหาโมคคารานะพระสารีบุตรพระอานนท์นี่ฟังบ่อย พระองค์นี้ชื่อพระ โสนะ บ้านของท่านอยู่ ค่อนไปทางภาคใต้ของอินเดียถ้าเทียบมาทางพุทธคยาไปที่บ้านของท่านน่ะ น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย กิโล ประมาณนั้นแหละ แต่นั้นยังไม่สุดประเทศอินเดียนะถ้าสุดประเทศอินเดียกว่านั้นอีกประเทศใหญ่มาก มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านได้เฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมแล้ว ได้บวชแล้วได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านต้องการจะกลับไปบ้าน จะกลับไปเผยแผ่ เผยแผ่คำสอนทีนี้พระพุทธองค์ก็พระพุทธองค์นี่ทรงรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่อยากจะลองถามดู ว่า เดี๋ยวโยมจะงงทำไมพระพุทธเจ้าจึงถาม เพราะที่พระพุทธเจ้านั่งอยู่นะมีคณะสงฆ์นั่งอยู่เป็นเรือนพันเรือนหมื่นก็อยากจะฟังคำพูดของท่านเนี่ยว่าจะพูดยังไงในท่ามกลางสงฆ์เนี่ย พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนโสนะ เธอจะจาริกยังนิคมน้อยใหญ่ชื่อใดล่ะ ท่านก็ทูลว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญข้าพุทธเจ้าจะจาริกยังนิคมน้อยใหญ่ยังทักษิณบทคือภาคใต้นะ เพราะเหตุใดหรือภาษาบาลีว่ากิงกรณาเพราะเหตุใดหรือถ้าแปล จะไปเยี่ยมโยมมารดาโยมบิดาพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าก็สาธุทั้งสามครั้งเลยนะแล้วก็ตรัสถามว่าตถาคตได้ทราบข่าวมาว่า หมู่บ้านแถบนั้นที่เธออยู่นั้น ชุมชนนั้นเป็นคนดุร้ายไม่ใช่หรือ ท่านก็ทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ยอมรับว่าคนแถบนั้นดุร้าย ถ้าเช่นนั้น หากเขาด่าเธอล่ะ เธอจะทำเช่นใด ข้าพระพุทธเจ้าก็จะขอบคุณเขาที่เขาไม่ฉุดคร่าข่มเหง ดูก่อนโสนะ ถ้าหากเขาฉุดคร่าข่มเหงละ ภาษาพวกเราว่ารังแก ข้าพระพุทธเจ้าก็จะขอบคุณเขาที่เขาไม่รุมตีรุมฆ่า พระพุทธองค์ก็ตรัสถามย้ำเข้าไปอีกว่า ถ้าเขารุมตีรุมฆ่าเธอล่ะ ข้าพระพุทธเจ้าก็จะขอบคุณเขาที่เขาได้ทำให้ธาตุให้ขันธ์ได้เสื่อมสลายไป เพราะการครองธาตุครองขันธ์นำมาสู่ความทุกข์ พระอรหันต์ท่านหมดแล้ว ซึ่งความนั่นน่ะจิตของท่านหลุดแล้ว แต่ธาตุขันธ์เนี่ยท่านก็ดูแลกินข้าวกินน้ำรอให้มันตาย พูดภาษาไทยก็ถึงเขาจะฆ่าก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าธาตุขันธ์เนี่ยมันจะได้ตายไป พระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าเช่นนั้นไปเถอะประสบผลสำเร็จแน่ว่างั้น นั่นน่ะ ถ้าเช่นนั้นไปเถอะประสบผลสำเร็จแน่ อย่างนั้นเลยนะ นั่นคือคุณของพระสงฆ์นะ เราบูชาคุณเหล่านี้ เราอยู่ที่ไหนเราก็ถึงหมดแหละ ถึงจะอยู่บ้านสวนนี่เราก็ถึง เพราะว่าเราบูชาเอาคุณของพระรัตนตรัย พราหมณ์คนหนึ่งอยู่ที่สาวัตถีน่ะ เขาส่งลูกศิษย์ปลอมเป็นพระ คือคือปลอมนี่ไม่ได้หมายถึงพระปลอมนะ พระจริงๆนี่แหละ บวชจริงๆ บวชถูกต้องทุกอย่าง แต่บวชแล้วไปสืบดูว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าจริงไหม พูดภาษาไทยเข้าใจง่ายก็อาจารย์เขาส่งไส้ศึกที่เป็นพระเนี่ยไปไปดูในวัดพระเชตวันว่าเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมเป็นพระอรหันต์น่ะเป็นพระอรหันต์จริงไหมหมดกิเลสจริงไหม พระอรหันต์นี้ท่านก็จะไม่ต่ำๆสูงๆหมายถึงจิตใจก็จะเสมอต้นเสมอปลาย ลูกศิษย์ของเขามาอยู่ในวัดพระเชตวันนะเจ็ดเดือน สืบข่าวนะ แล้วก็กลับไปบอกอาจารย์ว่าพระสมณโคดม เวลาพระองค์จะเหยียดจะคูมีสติทุกอริยบถ พระบาทที่ก้าวเดิน หนึ่งครั้งเกิดดับสิบสอง ตั้งแต่ยกย่างลงเหยียบอุ่นร้อนหนาวกระทบ ตลอดเจ็ดเดือนไม่เคยหลุดเลยก้าวสม่ำเสมอ สายพระเนตรอ่อนโยน ตรัสอะไรออกมาเป็นสุภาษิตทุกคำ เวลาจะเอนพระวรกายเอนด้านขวา พระหัตถ์เนี่ยมือเนี่ยแนบแก้ม พระหัตถ์แนบพระบาล พระหัตถ์ซ้ายเหลื่อมล้ำพระวรกาย พระบาทเหลื่อมล้ำพระบาท ไม่เคยหลุดเลย หยิบข้าวเข้าโอษฐ์เคี้ยวทางด้านนี้ สิบ ทางด้านนี้สิบ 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 มาฝั่งนี้สิบ แล้วก็กลืนหนึ่งครั้ง ตลอดพระชนชีพ ตลอดตั้งแต่เห็นมา ยังไม่เคยหลุดเลย พระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นแหละ แต่พวกเราไม่ต้องไปเทียบนะฮะ มือขวายังไม่ออกมือซ้ายจ่อแล้วนะ จ่อแล้วนะ มือซ้ายนี่จะเข้าแล้วนะ โรงงานนี่บดไม่ทันนะ บางทีกัดนิ้วก็มี ก็ไม่ว่ากันเพราะว่า นั่นคือพระพุทธเจ้า อาจารย์ของเขาได้ยินเช่นนั้น คุกเข่าเลย คุกเข่าอยู่ที่ที่บ้านของเขานะ หันมาทางพระเชตวัน แล้วลูกศิษย์เขาก็ถามว่า แล้วจะให้ผมไปลุยพระพุทธเจ้ายังไง ลูกศิษย์ถามอาจารย์ เห็นอาจารย์ทำกิริยางั้น อาจารย์ลุกขึ้นเตะ ไม่ใช่เตะเอาตาย เตะเอาก้นนะ ไม่รู้เลยนั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช้าอยู่เลย นั่งลงสิ ช้าอยู่ได้อย่างไรเล่า นั่งลงสิ ประนมมือ แล้วถวายเสียงพร้อมกัน แล้วท่านก็สวดนะโมพร้อมกัน สามจบ เราจะยกเอาวัดปฏิบัตินั้นมาใช้ณบัดนี้ คุณโยมถวายเสียงนะโมพร้อมกันแล้วสวดอิติปิโสต่อนะลูก สองสามสี่นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิทัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอ ปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายาปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย อาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตัง โลกัสสาติ
ลำดับต่อไปจะได้ให้คุณโยมได้กรวดน้ำโมทนาบุญ กรวดน้ำที่อยู่ในขันนั่นแหละสำหรับท่านใดอยู่ไกลก็น้อมจิตใส่น้อมจิตตามก็แล้วกัน เอานะตั้งใจนะครับ กรวดน้ำโมทนาบุญนะ ตั้งใจ เผื่อญาติพี่น้องของเราเฝ้ารออยู่อย่าอย่าอย่าให้จิตมันลอยนะให้จิตมันนิ่งๆ ถ้าหลวงพ่อว่าสัพพีติโยให้ลูกเทให้หมดจากขัน โบราณว่า ยะถาเป็นของผี สัพพีเป็นของคนถ้ายะถาจบแล้วก็ให้ให้น้ำหมดขันแล้วลูกก็รับพรนะนะตั้งใจนะครับเผื่อญาติพี่น้องมาคอยรับโมทนาบุญ ตั้งใจนะสองสามสี่ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพันโร โค วินัสตุมานเตภวัตวันตรานโย สุขี ทีคานโยโก ภวะอภิวาทนาเส นิสเนจังมุทธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏอันติอายุวันโน สุขังพลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต เดี๋ยวแผ่เมตตาค่อยเอาภาคบ่ายหลังจากคุณโยมรับประทานอาหารเสร็จทำกิจกรรมแล้วก็ค่อยแผ่เมตตาช่วงนั้น ต่อไปจะได้พาขอข้าวพระพุทธเจ้านะคืน ขอคืนเป็นอาหารก้นบาตรพระพุทธเจ้าพวกเราเรียกว่าเสสังนั่นแหละแต่จะพาว่าเป็นภาคภาษาไทยแปลก่อนพวกลูกจะได้เข้าใจความหมายว่าแปลว่าอย่างไร รู้ตั้งแต่ว่าเสสังเสสังทีนี้ภาษาไทยแปลดังต่อไปนี้ตั้งใจและกล่าวตามนะครับข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพุทธานุญาต
ขอพุทธานุญาต
เพื่อขอคืน
เพื่อขอคืน
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
ที่เป็นมงคล
ที่เป็นมงคล
พร้อมบริวาร
พร้อมบริวาร
ทุกประการ
ทุกประการ
เสสัง
เสสัง
มังคะลัง
มังคลัง
ยาจามะ
ยาจามะ สาธุ
หลังจากหลวงพ่อเลือกบางส่วนแล้วพวกลูกก็รับประทานกันที่โต๊ะที่เก้าอี้นี่แหละแต่ในภาชนะเนี่ยสงวนไว้สำหรับพระพุทธเจ้าที่สีม่วงๆเนี่ยก็เอาภาชนะอื่นมามาเปลี่ยนถ่ายออกกันแล้วกัน ที่พูดต่อไปนี้ไม่ใช่ขอให้ตรงนี้แต่ว่าจะพูดให้ฟัง ถ้าโยมท่านใด มีศักยภาพพอที่จะซื้อเครื่องเสียงเล็กๆมาไว้ตรงนี้สักเครื่องหนึ่งก็ดี เครื่องเสียงเล็กๆประมาณประมาณกระติกข้าวเนี่ยมาไว้ที่ธรรมสถานเนี่ย เพราะว่าเอาไว้เวลาสวดมนต์ มันจะได้เสียงดังมีโยมคนหนึ่ง ไปอินเดีย แล้วโยมคนนั้นนะได้บุญมาจนถึงบัดเนี้ย เขาถวายเครื่องเสียงพระพระเอาเครื่องเสียงไปนะสวดนะโมครั้งหนึ่งเขาได้ทันทีเลยสวดครั้งหนึ่งเนี่ย ชื่อโยมที่สุวิมล เอาเครื่องเสียงไปถวายเวลาพระพาญาติโยมสวดมนต์ในเครื่องเสียงนั้นเขาก็ได้บุญทันทีเครื่องหนึ่งประมาณสักสองสามพันบาทแต่ว่าเขาได้บุญไม่รู้กี่ปีมาแล้วยี่สิบสามสิบปีจนกว่าเครื่องนั้นๆจะเสียไป นะถ้าพวกลูกคนใดก็แล้วแต่เรามีศักยภาพพอที่จะซื้อสักเครื่องหนึ่งมาตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วเวลาเราสวดมนต์เทวดาพระภูมิเจ้าที่ท่านจะได้ยินได้ฟังบ้าง เราตั้งไว้สำหรับสวดมนต์แต่ถ้าไม่มีงานสวดมนต์เขาจะเอาไปร้องคาราโอเกะก็แล้วแต่เขานะ แล้วแต่เขา ไม่ว่ากัน สำหรับเวลาที่ สำหรับเวลาที่พระจะ หลุดจากเพลนะเที่ยงกับสิบห้านาที ถ้าเลยเที่ยงสิบห้าหลุดเพล แต่ว่า สมัยพระพุทธเจ้าท่านไม่มีนาฬิกาท่านเอาเงาไม้ เอาเงาไม้เป็นเครื่องเป็นสิ่งที่วัด ทีนี้ มาเทียบปัจจุบันนี้ก็เทียบกับ เที่ยงกับสิบห้าเทียบนาฬิกาแต่ญาติโยมคนไทยเราเขาก็นับยาก เขาก็บอกว่า รีบๆถวายพระอย่าให้เกินเที่ยงว่า ถ้าเกินเที่ยงนะพระจะตกเพล อันที่จริงเที่ยงกับสิบห้าสรุปแล้วญาติโยมก็ริดรอนสิทธิเสรีภาพพระวันละสิบห้านาทีนะ เอาลูกคืนให้คืนให้แล้วก็ เชิญทุกท่านได้รับประทานอาหารนะ คืนให้